สวัสดีค่ะทุกคนพามาเดินตลาดนัด อีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือต้องขออนุญาต ทุกร้านแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในคลิปมาณที่นี้ด้วยเนาะทุกคน พามาเดินตลาดนัดวันอาทิตย์ค่ะทุกคนข้าวเหนียวมะม่วงค่ะสีสันน่าทานมากทุกคน มีทั้งอาหารมีทั้งผลไม้แล้วก็มีทั้งกับข้าวนะทุกคนอันนี้ร้านผัดไทยค่ะสีสันน่าทานมากค่ะทุกคน เนี่ยพาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆค่ะทุกคน วันอาทิตย์ของขายจะเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนก็เยอะมากเช่นกันนะ เนี่ยทุกคนยำแหนมก็มีนะ ขนมค่ะทุกคนสีสันน่าทานมากค่ะ ค่ะพาเดินชมบรรยากาศค่ะทุกคน อันนี้ร้านปลาเผาแล้วก็ร้านไก่ย่างนะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ มีอาหารหลายอย่างให้เลือกมากมายค่ะทุกคน ไก่ย่างก็มีค่ะทุกคน มียำนะทุกคนร้านยำประจำของเรานะ ทุกคน มีทั้งของกินของใช้แล้วก็เนื้อหมู ของสดนะทุกคน
ให้ชมบรรยากาศค่ะทุกคนนี่ค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคนก็จะเยอะบางช่วงบางร้านนะทุกคนนี่ค่ะอันนี้คือร้านผลไม้ค่ะทุกคน พามาดูผลไม้กันบ้างค่ะ ผลไม้ก็สดสดสวยๆนะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้แยกออกมานะ ถุงละยี่สิบบาทก็มีค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะทุกคนแอปเปิลค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ ผลไม้ตามฤดูเนาะทุกคน อันนี้พามาดูโซนเสื้อผ้าค่ะทุกคนมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะทุกคน จะบอกว่าสายช็อปเนาะทุกคนถูกใจแน่นอนค่ะ ตัวสวยๆทั้งนั้นค่ะทุกคน มีเกือบทุกอย่างค่ะทุกคนทั้งรองเท้า เสื้อผ้าเด็กมีแต่ตัวน่ารักเนาะทุกคนเห็นแล้วก็คิดถึงหลานสาวตัวน้อยเลยค่ะทุกคน ค่ะสีสันน่ารักแล้วก็มีแต่ตัวน่ารักนะทุกคน มือหนึ่งมือสองค่ะทุกคนเครื่องของใช้นะ เยอะมากค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศเสื้อผ้าค่ะทุกคน เนี่ยก็จะมีแบบนี้ให้เลือกเลยค่ะทุกคนแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ถ้วยจานก็มีค่ะทุกคนเลือกแบบว่า ตามความชอบตามที่อยากได้เลยค่ะทุกคน สวยๆทั้งนั้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้พามาดูเสื้อผ้า ตัวละยี่สิบก็มีค่ะทุกคนนี่ค่ะ เลือกเลยค่ะว่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะ นี่ค่ะทุกคนก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะทุกคน สีสวยสดใสค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่เราถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะทุกคน มีทั้งอาหารมีทั้งเสื้อผ้าค่ะทุกคน มีครบเกือบทุกอย่างเลยนะ